สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ตาไหนใหญ่ตาไหน
ผมได้ ไม่ได้อยู่หน้างานแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่หน้างานรถขุดวันนี้มาอยู่ที่สวนนะครับ มาหาปลานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ ก็เลย นะครับ ได้เชิญนะครับ ท่านอาจารย์ปกรณ์นะครับ ให้มาเป็นมือแห มือปราบเซียนปลานะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้
เตรียมกันหวานเตรียมกันหวาน
ขอเป็น อันนี้ให้มาหว่านแหให้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าวันเกิดของผมวันนี้ต้อง
<laughs>
ผมไม่ฆ่าสัตว์ <laughs> ไปดูไปชมกันนะครับว่า อาจารย์ว่าหว่านแหเก่งเนาะ ว่า
พอได้พอได้
ผมเคยถามว่าหว่านแหเป็นไหมอาจารย์บอกว่าหว่านได้ ไม่ใช่เป็น สอนเด็กนักเรียนได้อย่างเดียวนะครับทำทุกอย่างนะครับ เกษตรก็ทำ หว่านแหก็เป็นนะครับ
ตรงนี้มีไม้ไหมครับ
ทางนู้นเลยครับ มุมนู้นเลยปลาเยอะ นะครับ วันนี้ได้เป็น
พอได้ครับพอได้ไม่ถือว่าเก่งอะไรมากมายครับพอได้อยู่
<laughs> วันนี้ได้เป็นดารารับเชิญมา <laughs> มาหว่านแหนะครับ ก็ดูคอยชมนะครับว่า ปลาตาบอดหรือว่าปลาตาดีนะครับ วันนี้
สงสัยปลาไม่ใส่แว่นมั้ง เข้ามา
<laughs> มาดูมาชมเลยนะครับ
ตรงไหนเยอะ
ตรงนี้ครับตรงนี้
ต้องให้เจ้าที่บอกครับว่าพิกัดไหนปลาเยอะ
ครับ ครับผมโอ้
โอ้ ฟักทองแม่มาจากผมมาโตที่นี่แล้ว
ดูครับ
โอ้
ฟักทองอาจารย์นะนี่
นี่ครับ รู้สึกภูมิใจครับที่เห็นฟักทองที่สวนผมมา แพร่พันธุ์มาขยายพันธุ์ที่สวนของพี่เสกนะ
ครับ
ไป
ตรงนี้เลยครับ
มุมนี้บ่ครับ
ครับ อาจจะเอาตรงไหนดีที่ว่าเหมาะยืนแล้วมัน หวานได้
วิธีการหว่านแหนะครับเราจะต้องดึงดูก่อน
นี่ ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเทคนิคแต่ละคนนี่เหมือนกันนะ
ครับ
คือเราจะต้องดูว่าแหนี่ยาวขนาดไหน
ครับต้องวัดไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
กะเอาเนาะ
กะเป็นการกะ จับหนึ่งครั้งครับ
<laughs>
ระดับศอกหนึ่งครั้ง
อ๋อดูนะครับ วิธีหว่านแหของอาจารย์นะครับเพราะว่า
สองครั้งแล้วก็
ครับดูนะครับดู
ก็ให้ระดับ นี่แหมันคือเราสามารถที่จะแบบถือได้โดยที่มันไม่
ครับ ครับ
ยาวโล่งขนาดนี้แล้วก็แบบสั้นจนเกินไปแบบพอดีพอดี
ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวชมกันนะครับ
ถัด จากนั้นก็จับ
ว่า
ไม่มาแบบนี้
โอเค
จับใส่ศอกครับ
ใส่ศอก
เอ้ามันมีอะไรเกี่ยว
แต่เป็นวิธีผมที่ผมได้เรียนทางวิชาการครับว่าการที่จะหว่านแหให้แตก วงใหญ่อ่ะ
ทำไงครับ
คือต้องแบ่งสามส่วนให้เท่ากัน
สามส่วนให้เท่ากัน
ครับเท่ากันเลย
เท่ากันเลย
ครับ
ถ้างั้นโอเคให้เท่ากัน
ครับ สามส่วนให้เท่ากันโอ้ยาติดนะครับ
นั่นแหละ
ดูนะครับว่าอาจารย์จะหว่านแหแตกไหมหรือว่า มีปลาตาบอดหรือตาดีถ้าตาดีก็รอดตัวถ้าตาบอด
แหม คือจริงๆไอ้เรื่องหญ้ามันก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันว่ามันจะ
ใช่ใช่ครับการหว่านแหให้แตกครับ
ไม่แตกใช่ไหม อ่า โอเค
ถ้าปลาตาบอดก็ถือว่า
ไป
<laughs> โชคร้ายไปถ้าตาดีก็โอเคเลย
นี่ เห็นไหม
<laughs> รอดตัว คอยดูนะครับ
มันมีหญ้าครับมันก็เลย
สามส่วนให้เท่ากันครับ
เกลียดหญ้านิดนึงครับ
ครับโอเคนะครับมาดูมาชม เอามาก็ดี
นะโซโล่ก่อนเลย อ้าว ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวใส่อาหารหน่อยเพื่อความมั่นใจ
ใส่เลยบอก เพื่อความชัวร์บอก
นะครับ
ไม่ได้ใส่อาหารมันจะบ่งบอกถึงความ ไม่มืออาชีพนะ
อ๋อ
คือมันเหมือนกับแบบยังไงก็ถูกนะ
ก็ลองดู นะครับ โอเคเลย
ปลามันเหลือน้อยแล้วไง
<laughs> มาดูมาชมเลยนะครับวันนี้คือวันเกิดของผมผมก็เลย
ไม่เป็นไรหวานหลายๆรอบเลย
นะครับ
อู้นั่นไงนั่นไงอู้โดนแน่นอน
เอาปลาดุกเอาปลาดุก โอ
นี่ครับโอ้โห
้ แปลกดีมากเลย
อู้ เอาแล้วเอาแล้วนั่นไงอุ้ยปลา
เอา
ทำไมอ่ะ
อะไรอุ้ย
เอา
เฮ้ย
นอกแหหรือเปล่านอกแห
ทำไมอยู่ข้างนอกแฮะ
อู้
นี่
โอ้โห
<laughs> เอาแล้ว
น่าจะได้เยอะ
ผมว่าปลาตาบอดแน่นอนเลย
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้งมแน่ไหมนี่ ลึกไหมนี่
ไม่ลึกเท่าไหร่มั้ง
<laughs> เอาแล้วครับ ชมเลยครับ
พี่เชฟ
ภาพยนตร์เรื่องสั้นนะครับ
โอ้เจอตอครับพี่น้อง
<laughs> เจอต่อ
ตรงนี้มีฟักทองลูกใหญ่ด้วย
โอเคเลยครับเดี๋ยวอาจารย์กำลังงมดูว่าจะติดหอยมาบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะติดมา
สำรวจก่อนสำรวจก่อน สำรวจก่อน
มีกิ่งไม้บ่ตรงนี้ไม่มีนะ
<laughs> โอ้อาจารย์ก็ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่
พอได้ครับ
แค่สอนเด็กนักเรียนเป็นอย่างเดียวนะครับ
พอได้ครับพอได้
วันแหก็ได้นะครับ
โดนเลยครับโดนเลยครับ
นี่ครับ คือ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ <laughs>
ไม่ย้อนแสงมาตรงนั้น นู่นไปนู่น
นี่ครับมุดแล้วนะครับมุดน้ำแล้วนะครับ ไปชมเลยนะครับ วันนี้รับเชิญนะครับ วันนี้ผมรับเชิญมานะครับ หรือเป็นความสมัครใจด้วยนะครับร้อนไหมหนาว <laughs> ร้อนหนาว <laughs> หรือไฟบังคับนะครับโดนไฟบังคับหรือเปล่า
เป็นปลาเทโพบ่
ใช่ครับ
โอ้
ระวังระวังไอ้เงี้ยงมันเด้อ
ถึงว่าไงถ้างั้นปลาเทโพจะไม่งมนะ
ไม่งมไม่งมไม่ต้อง
เพราะมันสะบัด ดึงอะไรเดี๋ยวนะ
ครับดึงเลยถ้ามันติดแล้วมัน แหนี่มันผมว่ามันที
บ่
หรือมันไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่
แหขาวนะติดดีกว่า
แหขาวมันห่างแหห่าง
นะ
คำเพื่อนวันนั้นนะที่ว่าไปเลย
แต่ก็คอยดู โชว์ฝีมือหน่อย ติดไม้เหรอ
ไม่ติดครับตอนนี้ออกแล้ว
หลังจากขุดโคกหนองนาเสร็จนะครับ พอดีวันเกิดก็เลยกลับมาบ้านนะครับ มา
เจ็ดกันเจ็ดกัน
มากินเค้ก
อยู่ที่สวนบรรยากาศแบบนะครับ ดูอาจารย์นะครับหว่านแหนะครับ
โอ้ดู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 
ดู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 นะครับ
มันจะเจ็บหนึ่งสมัยนี้เจ็บ
เออเออ
ถ้าติดมานี่จะเยอะ
คือถ้าเอาอาหารหวานแล้วจะบอกว่าไม่ฝีมือนะ
มุมตรงนี้แหเยอะ แต่ว่าอยู่ที่แหน่ะไอ้แหมันที
แหมันลากมามันไม่ค่อยติดนะวันนั้นให้เขาหวาน
เผามันตื้น
อืมใช่
แต่มันก็มีติดบ้างมั้งหรือยังไง
ใช่ใช่
ก็ลองดู
ติดอยู่ติดอยู่
ครับ
เดี๋ยว
ใช่
พอหวานเสร็จเดี๋ยวจะเอาปลาไปเอ็กซเรย์ตานิดนึง
ครับ ดูว่าปลาตาบอดหรือเปล่าครับ
กลัวปลาตาบอด
<laughs> นะครับ
ใครขโมย
มาดูมาชมนะครับ
ใครขโมยคุกไป
ได้แล้ว2-3 ตัวนะครับ4 ตัว5 ตัว6 ตัว
อู้มีปลาดุกไหมที่
นี่ครับ ฝีมือไหมครับ อาจารย์
โอ้
ฝีมือไหมไหวไหม
ยกไว้ไหม
ปัญหาคือจะยกไหวไหมเนี่ย
ไหวเปล่าครับ ครับครับเฮ้ยระวัง
เอาหนึ่งสอง โอ
อู้
้
อู้ โอ
มีแต่ปลาบิ๊ก้โคเลยนะ
อาจารย์แกล้งผมนะครับ ตอนนี้คือเครียดมากเลยนะครับ
โยนใส่เลย ใส่ดีนะโยนใส่เลย
นี่ครับ
อยู่แหเดียว
แหเดียวนะครับ โอเคเลยนะครับ
ไม่เห็นปลานิลเนาะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ปลานิลไม่มีเลยทำไมไม่มีหมดแล้ววะ
นี่นั่นไง
โอ้นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
ปลานิลปลาตะเพียน
เห็นปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
นี่ ตะเพียน
<laughs> ปลานิลตัวหนึ่ง
นี่ครับ ฝีมือจริงๆครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ครับโชว์ครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนโสรพงษ์ชาตรีเลยนะครับ พระเอกของเรานะครับ <laughs>
แกะตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้นะครับหรือไงฮะ เอาแห
มาหนูถือ
โอ้ยแกะไม่ได้หรอกนู่นต้องไปนู่นก่อน
เดียวละมั้งนี่หรือไง ทางนู้นบ่
ครับไป
ผมโดนอะไรตอนไหน
นั่น ระวัง
ยกไหวไหมล่ะ
ได้อยู่ครับได้
กล้ามใหญ่
หลายกิโลอยู่นั่นน่ะนะ
พอได้อยู่
นะครับ
<laughs> หลายกิโลอยู่นั่นน่ะ
ก็ได้อยู่ประมาณ5 กิโลครับนี่
มีเซ็นเซอร์ไหมนี่
นะ
ต้องเซ็นเซอร์หน่อยเด้อเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นภาพโป๊ภาพ
ไม่โป๊
เสียลามกอนาจาร
โอ้
ไม่ใช่5 กิโลเป็น10 กิโลเลยนั่นน่ะ ตัวหนึ่งก็เกือบโล
อู้หญ้าสวยเนาะ
ค่ะ
วานเห ไหนเสื้อตรงไหน
รองเท้าอยู่ตรงหวานนั่นนะ ไปมาก็ได้ครับ
รองเท้า ใครขโมยคู่ไปอันหนึ่งไม่รู้ไม่เห็นเลย
ได้แล้วนะครับกับข้าววันนี้นะครับ ได้ต้มได้ย่าง วันนั้นผมก็ยังถอดเสื้ออย่างนี้เลยพุงใหญ่ แหม กลัวคนเห็นพุงมอง
กลัวเขาบอกโอ้ไม่เคยเห็นภาพนี้เลย
โอ้ก็นี่แหละ คนจริงเสียงจริงเนาะไม่ต้องแบบอะไรมากมาย นี่แหละของแท้ นะครับมาปลดปลาก่อนนะครับ ปลา บิ๊กโพครับพันธุ์ผสมจากปลาสวายกับปลาเทโพแล้วก็มาเป็นบิ๊กโพนะครับ ที่ผมไปซื้อลูกพันธุ์มานะครับ เขาว่าอย่างนั้นเนื้อจะอร่อย ลักษณะคล้ายๆเหมือนเนื้อปลากดเลยหรือปลาเนื้ออ่อนนะครับชนิดหนึ่ง อร่อยมากนะครับย่าง ก็โอเคนะครับขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับเดี๋ยว
เก็บปลาก่อนเนาะ
ครับ นะครับเดี๋ยวช่วยอาจารย์ปลดปลาก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับผม